สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเราอโรคยาวาไรตี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety นะครับ ผลิตโดยสื่อมวลชนเสียงสันติ ผมปวิชยาแดงเรือน พร้อมด้วยดรจริยาสอนมยุรา อยู่ตรงนี้กับคุณผู้ฟังแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปวิชยาและสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety จะพาคุณผู้ฟังไปฟังสาระความรู้ในการดูแลสุขภาพนะครับ เพื่อให้คุณผู้ฟังได้นำสาระความรู้นี้ไปปฏิบัติเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณผู้ฟังเองนะครับ โดยทางรายการมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็คือ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลนะครับ ท่านเป็นแพทย์ประจำที่เกรียงศักดิ์คลินิก และเป็นที่ปรึกษาประจำรายการของเราด้วยครับ
เอ๊ะคุณปวิชยาคะว่าแต่วันนี้รายการ
ครับ
Arokaya Variety มีสาระความรู้อะไรมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังกันคะ
ครับอาจารย์ วันนี้ทางรายการมีสาระและก็ความรู้มาฝากคุณผู้ฟังอย่างแน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่เนื้อหาของรายการนะครับ คุณผู้ฟัง ผมขอให้คุณผู้ฟังได้ไปฟังบทเพลงที่ทีมงานเสียงสันติเตรียมไว้ให้กับคุณผู้ฟังก่อนนะครับ กับบทเพลงที่มีชื่อว่าพริกขี้หนูครับ
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชีย โดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชีย โดนนิดเดียวทั้งแสบทั้งเผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน ใส่ในแกงอะไรลองได้กิน อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม เปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด อยากทดลองของเด็ดสักทีอร่อยอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
คุณผู้ฟังครับ เมื่อพูดถึงพริกขี้หนูแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนคงจะคิดถึงความเผ็ดอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ และคงไม่มีคุณผู้ฟังท่านใดที่จะกินพริกเปล่าๆอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ ก็ต้องนำไปประกอบอาหารเพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับอาหารจานนั้นๆ คุณผู้ฟังครับ ดังนั้นหัวข้อในวันนี้ของเรานะครับ จะพูดถึงก็คืออาหารจานเผ็ดให้คุณหรือโทษอย่างไรครับ อาจารย์ครับ เมื่อพูดถึงอาหารที่มีรสเผ็ดแล้วเนี่ย อาจารย์นึกถึงอะไรบ้างครับ
ค่ะคุณประวิชยานะคะเมื่อพูดถึงอาหารที่มีรสชาติที่เผ็ดนะคะอาจารย์นึกถึงส้มตำค่ะเพราะเวลาที่สั่งนะคะเราสามารถบอกได้ว่าต้องการรสชาติแบบไหนบางคนอาจจะชอบกินเผ็ดมากก็จะสั่งใส่พริกประมาณห้าเม็ดสิบเม็ดเลยนะคะแต่สำหรับอาจารย์นะคะคุณประวิทยา
อืม ครับ ครับ
อาจารย์ไม่ค่อยชอบทานอาหารที่มีรสเผ็ดมากค่ะ
ครับ
เวลาจะสั่งนะคะก็จะบอกว่าใส่พริกเพียงแค่เม็ดหรือสองเม็ดเท่านั้นค่ะ
ครับ คุณผู้ฟังครับ หลายคนมีความเข้าใจผิดที่ว่า ความเผ็ดนั้นเป็นรสชาติที่เราสามารถรับรสได้เช่นเดียวกับรสหวาน รสเปรี้ยวหรือรสขมนะครับ หรือแม้แต่รสเค็ม แต่ที่จริงแล้วนะครับ ความเผ็ดเป็นเพียงอาการที่แสบร้อนนะครับ ที่เกิดขึ้นจากสารตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าแคปไซซินนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสารที่พบได้ในพริกนั่นเอง นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังยังมีเครื่องเทศอีกหลายชนิดนะครับ ที่ถูกนำมาใช้เพิ่มความเผ็ดในอาหารเช่นเดียวกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กระเทียม ขิง ยี่หร่า อบเชย กระเพรา เป็นต้นนะครับ โดยเครื่องเทศเหล่านี้นะครับ มักถูกนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของอาหาร หรือใช้ปรุงรสเพื่อเพิ่มรสชาตินั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับ ก่อนจะพูดคุยกันต่อในเรื่องราวของความเผ็ดมีประโยชน์หรือโทษอย่างไรกันบ้าง เราลองไปฟังความคิดเห็นกันนะครับว่าผู้คนทั่วไปให้ความสำคัญกับสุขภาพอย่างไรนะครับ และมีวิธีการดูแลสุขภาพกันอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ
สุขภาพเนี่ยครับสำคัญต่อผมมากเพราะว่าในทุกวันเนี่ยการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันต้องใช้ร่างกายหรือว่าใช้สภาพจิตใจสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยในการทำงานในการเรียนในการทำทุกๆอย่างต้องใช้พวกนี้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตของผมครับทุกวันนี้ก็กินอาหารที่มีประโยชน์นะครับก็อย่างเช่นพวกกินผลไม้กินนมงดของทอดที่มันแบบไม่ดีผลเสียสุขภาพเนี่ยครับมันออกกำลังกายเยอะๆอะไรประมาณนี้ครับ
สำหรับสุขภาพนะคะ ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าในชีวิตเนี่ยเจอคนรอบข้างที่สุขภาพไม่ดีป่วยอะไรเงี้ยเยอะมากค่ะ แต่ปัจจุบันเราไม่ค่อยดูแลตัวเองเงี้ยทำให้เราคิดไปถึงอนาคตว่าถ้าสมมติว่าอนาคตเราสุขภาพไม่ดี หรือว่าสุขภาพแย่ไม่ดูแลตัวเองเงี้ยก็อาจจะทำให้เราป่วยได้ แนวทางในการดูแลสุขภาพก็คือกินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างเงี้ยค่ะ ต้องดูแลตัวเองตั้งแต่แบบเด็กๆ ไม่ใช่ไปดูแลตัวเองตอนที่แบบเป็นโรคแล้วหรือว่าไม่สบายอะไรเงี้ยค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ
ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญกับชีวิตเรามาก ถ้าเกิดเรามีสุขภาพที่แบบแข็งแรง เราก็พร้อมที่จะให้ความสนใจกับคนอื่นได้ หรือว่าดูแลคนอื่น เอาใจใส่คนรอบตัวอย่างเงี้ยครับ เราจะได้มีเวลากับส่วนนี้มากขึ้นด้วย สำหรับผมผมเริ่มต้นจากการนอนหลับให้เพียงพอ แล้วก็ตื่นให้เป็นกิจวัตรครับผม แล้วก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่ เท่านี้ผมว่าน่าจะโอเคแล้วครับ
คุณผู้ฟังครับ นี่เป็นความคิดเห็นจากคุณผู้ฟังทางบ้านนะครับ ที่ได้อธิบายว่าสุขภาพนั้นมีความสำคัญต่อเราอย่างไรกันบ้างนะครับ เรามาพูดคุยกันในเรื่องของความเผ็ดกันต่อเลยนะครับ คุณผู้ฟังว่าสารแคปไซซินนะครับ มีการทำงานอย่างไรที่ทำให้เรารู้สึกแสบร้อนเมื่อรับประทานเข้าไปครับ
คุณผู้ฟังคะ อาการแสบร้อนเมื่อเรารับประทานอาหารที่มีรสชาติเผ็ดนะคะ เกิดจากการที่สารแคปไซซินที่อยู่ในพริก หรือว่าอยู่ในเครื่องเทศอื่นๆค่ะ ที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ ไปจับกับต่อมรับความรู้สึกที่มีชื่อว่า ที อาร์ พี วี หนึ่ง นะคะ
อืม
ที่มีอยู่ทั่วร่างกายเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย เมื่อร่างกายได้รับสารแคปไซซินเข้าไปแล้ว ก็จะทำให้อุณหภูมิในบริเวณที่รับสารแคปไซซินนั้นสูงขึ้นค่ะคุณผู้ฟังคะ
อืม
และก็ส่งสัญญาณไปที่สมองของเราค่ะ ส่งผลให้เรารู้สึกแสบร้อนนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง
ครับอาจารย์ ส่วนใครที่ทานเผ็ดแล้วมีน้ำมูกไหลนะครับ ก็เป็นเพราะว่าเจ้าสารแคปไซซินนะครับ มีผลทำให้โพรงจมูกและก็เยื่อบุระคายเคืองนั่นเองนะครับ ร่างกายจึงต้องตอบสนองด้วยการมีน้ำตาไหลออกมาในช่องจมูกนะครับ ซึ่งน้ำตาเนี่ยครับจัดเป็นสิ่งแปลกปลอมในจมูกนะครับ คุณผู้ฟัง ดังนั้นเองเนี่ยครับร่างกายจึงต้องผลิตน้ำมูกออกมานะครับ เพื่อที่จะไปจับกับสิ่งแปลกปลอมนะครับ แล้วก็ขับออกมานั่นเองครับ คุณผู้ฟัง และเนื่องจากสารแคปไซซินนี้นะครับ ไม่สามารถถูกย่อยได้หมดนะครับ ดังนั้นเองบางส่วนจึงหลงเหลืออยู่และก็ถูกขับถ่ายออกมานั่นเองครับ ในช่วงนี้นะครับ ให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลกระทบเมื่อรับประทานอาหารรสเผ็ดกันดีกว่านะครับ คุณผู้ฟัง ในช่วงรู้ไว้ใช่ว่า
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับ แม้ว่าความเผ็ดจะช่วยเพิ่มสีสันให้กับรสชาติอาหารได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันการรับประทานอาหารที่มีรสเผ็ดมากๆนะครับ ก็จะส่งผลกระทบต่อผู้ที่รับประทานอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คุณผู้ฟัง ผลกระทบที่เกิดขึ้นบริเวณช่องปากนะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกแสบร้อนภายในช่องปากนะครับ หลังจากรับประทานอาหารที่มีรสเผ็ด โดยอาการแสบร้อนนี้นะครับ ถือเป็นกลุ่มอาการแสบร้อนในช่องปาก ซึ่งอาจส่งผลต่อลิ้น เหงือก ริมฝีปาก เพดานปาก แก้ม และก็บริเวณอื่นๆ ภายในช่องปากด้วยนะครับ รวมทั้งอาจจะทำให้ปากแห้งและก็รู้สึกหิวน้ำด้วยนะครับ คุณผู้ฟัง และที่ร้ายแรงไปกว่านั้นนะครับ ก็อาจทำให้สูญเสียการรับรสนะครับ หรือทำให้ลิ้นรับรสชาติผิดเพี้ยนไปได้นั่นเองนะครับ คุณผู้ฟัง อย่างที่สองนะครับ ก็คือระบบทางเดินหายใจนะครับ การรับประทานอาหารรสเผ็ดนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้จมูกนะครับ ซึ่งเป็นโรคจมูกอักเสบชนิดที่ไม่ได้เกิดจากสารก่อภูมิแพ้นะครับ แต่มีสาเหตุมาจากอาหารที่รับประทานนั่นเองนะครับ โดยอาจทำให้มีอาการน้ำมูกไหลนะครับ หรือมีเสมหะในคอหลังจากรับประทานอาหารที่มีรสเผ็ดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ คุณผู้ฟัง มีงานวิจัยบางชิ้นระบุว่าสารแคปไซซินนะครับ อาจมีส่วนช่วยให้ผู้เป็นโรคจมูกอักเสบชนิดไม่แพ้นะครับ มีอาการดีขึ้นได้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมนะครับ เพื่อยืนยันประสิทธิภาพและก็ผลข้างเคียงของสารแคปไซซินที่มีต่อโรคนี้อย่างชัดเจนต่อไปครับ
ค่ะคุณปวิชยาคะที่พูดมานั้นถูกต้องเลยนะคะ
ครับ ครับ
คุณผู้ฟังคะการรับประทานอาหารที่มีรสเผ็ดนะคะนอกจากจะมีผลกระทบในช่องปากและระบบทางเดินหายใจแล้วก็ยังส่งผลกระทบต่อระบบอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญอีกด้วยค่ะคือระบบทางเดินอาหารค่ะ
อื
ซึ่งเป็นโรคอันดับแรกๆเลยนะคะ คุณปวิชยาและคุณผู้ฟังที่เราจะพบกันเสมอๆหลังจากที่เรารับประทานอาหารรสเผ็ดค่ะ
ครับ
ซึ่งความจริงแล้วนะคะ ความเผ็ดของพริกนั้นน่ะไม่ได้ทำให้ท้องเสียโดยตรงเลยนะคะ คุณปวิชยาแต่เพราะว่าสารแคปไซซินที่ทำให้อุณหภูมิในร่างกายนั้นน่ะสูงขึ้นค่ะ
ครับ
ร่างกายจึงพยายามลดอุณหภูมิด้วยการขับออกมาทางเหงื่อ และทำให้เรารู้สึกหิวน้ำค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อเราดื่มน้ำเข้าไปมากๆ สารแคปไซซินที่ไม่สามารถย่อยได้หมด ร่างกายจึงพยายามขับสารนี้ออกไปค่ะ ทำให้กระเพาะและลำไส้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว
อืม
อาหารที่กินเข้าไปนะคะ คุณปวิชยา
ครับ
ก็จะเคลื่อนผ่านระบบย่อยอาหารเร็วมากผิดปกตินะคะ เมื่อไปรวมกับน้ำที่ดื่มเข้าไปเยอะๆ จึงเป็นที่มาของอาการท้องเสียค่ะ
ครับ
หรือว่าจะมีของเหลวถ่ายออกมานั่นเองนะคะ คุณผู้ฟัง และนอกจากนี้นะคะ สารแคปไซซินในพริกอาจเป็นสาเหตุของการปวดท้องอีกค่ะ อาหารไม่ย่อย ท้องเสีย คลื่นไส้ และอาเจียนค่ะ ซึ่งในกรณีที่เกิดการอาเจียนนะคะ กรดที่ไหลย้อนกลับมาจากกระเพาะอาหาร อาจทำให้หลอดอาหารระคายเคืองได้นะคะ คุณผู้ฟัง
อืม
และนอกจากนี้นะคะ การกินเผ็ดก็อาจส่งผลให้อาการของโรคแผลในกระเพาะอาหารเกิดความรุนแรงมากขึ้นได้นะคะ
ครับ
ดังนั้นค่ะ ผู้ที่ป่วยโรคนี้จึงควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารเผ็ดค่ะ เพื่อลดความเสี่ยง และก็ช่วยไม่ให้โรคแผลในกระเพาะอาหารมีอาการรุนแรงขึ้นค่ะ
คุณผู้ฟังครับ นอกจากจะมีผลกระทบต่อระบบทางเดินอาหารโดยตรงแล้วนะครับ ยังทำให้มีปัญหาสุขภาพอื่นๆตามมาด้วยเช่นเดียวกันครับ ยกตัวอย่างเช่น การรับประทานอาหารรสเผ็ดนะครับ เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางทรวงอกนั่นเองนะครับ อาจารย์ครับ
ค่ะ
ส่งผลให้อาหารของโรคบางชนิดนะครับ อย่างเช่น โรคทางเดินปัสสาวะอักเสบรุนแรงขึ้นได้นะครับ อาหารรสเผ็ดทำให้ระบบหมุนเวียนโลหิตดีขึ้นนะครับ บางครั้งก็อาจจะดีมากเกินไปนะครับ จนทำให้หัวใจต้องทำงานหนักนั่นเองนะครับ คุณผู้ฟัง ดังนั้นแล้วเนี่ยหากใครที่จะรับประทานอาหารที่มีรสเผ็ดมากๆนะครับ อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจได้นั่นเองนะครับ ส่วนใครที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็ควรระมัดระวังและลดความเผ็ดลงด้วยนะครับ อาจารย์ครับ
อืมค่ะ
คุณผู้ฟังครับ ก่อนที่จะพูดคุยกันต่อในเรื่องของความเผ็ดนะครับ เรามาฟังบทเพลงกันก่อนนะครับ ในช่วงบทเพลงจากใจ
บทเพลงจากใจ อยู่ๆก็มาหวานใจ เอาอกเอาใจกับฉัน มาออดมาอ้อนอย่างนั้นฉันดูว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ เมื่อทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้ทันเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นไม่ยิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ เมื่อทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้ทันเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจคิดอะไรอยู่ รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเล่ห์ในหัวใจ คิดอะไรอยู่
คุณผู้ฟังครับ การรับประทานอาหารที่มีรสเผ็ดนะครับ ไม่ได้มีเพียงแต่โทษเท่านั้น นายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธ ผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒน์นานาชาตินะครับ ได้กล่าวไว้ว่า การกินเผ็ดอย่างเข้าใจนั้นนอกจากจะเพิ่มความอร่อยแล้วนะครับ ยังได้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ฟัง เริ่มจากการช่วยป้องกันหัวใจนะครับ ด้วยวิตามินที่สำคัญ นั่นก็คือวิตามิน เอ นะครับ วิตามิน ซี แคลเซียม และก็ธาตุเหล็กที่มีมากในพริกสดและก็พริกแห้งนั่นเอง แต่ถ้าคุณผู้ฟังห่วงว่าจะเผ็ดเกินไปนะครับ ก็สามารถรับประทานอย่างเช่นพริกไทยหรือพริกหวานได้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ฟังช่วยขยายหลอดลมนะครับ มีสารบางชนิดนะครับที่ช่วยขับเสมหะและก็ช่วยทำให้คอนั้นโล่งขึ้นได้นะครับ ซึ่งในคนที่เป็นภูมิแพ้การกินเผ็ดจะช่วยได้ดีมากเลยครับ หากเป็นเด็กอาจจะใช้เพียงแค่พริกไทยหรือใช้หัวหอมที่เผ็ดเล็กน้อยนั่นเองนะครับ และก็สำหรับเด็กเล็กนะครับ หรือผู้สูงอายุขอให้ระวังอย่าให้สำลักพริกนั่นเองนะครับ อย่างต่อไปนะครับคุณผู้ฟังก็คือช่วยไล่เซลล์มะเร็งนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากในคุณผู้ชายนั่นเองนะครับ มะเร็งผิวหนังกับมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วย เพราะว่าพริกนะครับช่วยล้างสารพิษให้กับร่างกายนะครับ ลำพังนะครับคุณผู้ฟังใช้พริกป่นที่อยู่ในพวกเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวก็สามารถช่วยได้แล้วนะครับ แต่ถ้ายิ่งได้รับประทานพริกสดแล้วด้วยเนี่ยก็จะยิ่งช่วยได้ดีมากขึ้นครับ อาจารย์ครับ อาจารย์มีอะไรจะเสริมในช่วงนี้ไหมครับ
ค่ะมีค่ะขอบคุณค่ะคุณปวิชยานะคะ
ครับ
คุณผู้ฟังคะนอกจากนี้นะคะความเผ็ดของพริกยังช่วยลดไขมันป้องกันลิ่มเลือดจับตัวด้วยค่ะแล้วก็ช่วยคุมน้ำหนักนะคะเพราะทำหน้าที่เผาผลาญพลังงานให้ด้วยทั้งนี้นะคะคุณผู้ฟังจากการศึกษาในอินเดียเราพบว่าอาสาสมัครที่รับประทานพริกนั้นนะคะให้ผลในการลดลิ่มเลือดอุดตันตามหลอดเลือดได้ค่ะอีกทั้งปลอดภัยจากสารพิษตกค้างไม่เหมือนกับที่เรารับประทานยานะคะคุณปวิชยาคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ยังสามารถที่จะลดปวดได้นะคะก็เนื่องมาจากสารแคปไซซินในพริกนะคะรวมถึงสารเคอร์คิวมินในเครื่องเทศอย่างเช่นขมิ้นจะช่วยลดอาการอักเสบได้ค่ะจึงเหมาะกับผู้ที่มีอาการปวดจนไปถึงขั้นปวดแสบปวดร้อนเลยนะคะจากการอักเสบตามที่ต่างๆอาทิเช่นคนที่เป็นโรคเริมงูสวัดไปจนถึงปวดอักเสบตามข้ออย่างเช่นรูมาตอยด์นะคะข้อเสื่อมและอาการปวดฟกช้ำต่างๆค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
คุณผู้ฟังคะ และสุดท้ายนะคะ พริกเผ็ดยังช่วยคลายความเครียดอีกด้วยค่ะ ก็เป็นเพราะว่าเจ้าตัวเอนโดรฟิน
อืม
ซึ่งเป็นสารความสุขที่ร่างกายหลั่งออกมา ทำให้เรารู้สึกสดชื่น มีชีวิตชีวา หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารรสเผ็ดเข้าไปไม่นานค่ะ
อืม
ไม่เชื่อนะคะ คุณผู้ฟังก็ลองสังเกตอาการของตัวเองนะคะหลังจากที่คุณผู้ฟังได้ทานส้มตำกับพริกสิบเม็ดเข้าไปนะคะ
ครับ
เชื่อว่าเหงื่อก็จะออกมาแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังคะ เราเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าการกินเผ็ดนั้นมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนอย่างไร อาจารย์จะขอเสริมด้วยวิธีแก้อาการเผ็ดอย่างง่ายๆค่ะคุณผู้ฟัง เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติใช้นะคะ
อืม ครับ
วิธีแก้อาการเผ็ดง่ายๆนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
เช่นให้เรารับประทานอย่างเช่นนมไอศกรีม หรืออาหารประเภทที่เป็นของทอดนะคะ เพราะว่าเจ้าสารแคปไซซินเป็นสารที่ละลายในน้ำได้เพียงเล็กน้อย
อืม
แต่จะละลายได้ดีในน้ำมันค่ะคุณผู้ฟังคะ
ครับ
ดังนั้นนะคะ การที่เราดื่มน้ำเย็นๆเข้าไป ก็ไม่ได้ช่วยทำให้เราหายเผ็ดเลยค่ะ แต่กลับทำให้เรารู้สึกเผ็ดมากขึ้นค่ะคุณผู้ฟังคะ เพราะว่าน้ำจะช่วยกระจายสารแคปไซซินไปมากกว่าเดิม ถ้าหากใครไม่ชอบอาหารมันๆ ก็ลองทานลูกอมขนมหวานนะคะ หรือว่ากลั้วปากด้วยน้ำเกลือ ก็คิดว่าจะช่วยบรรเทาความเผ็ดลงได้เช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับสาระความรู้ที่นำมาฝากเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ
คุณผู้ฟังครับ เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วละครับ และเวลาของเราก็ใกล้จะหมดแล้วละครับ หวังว่าสาระความรู้ที่เราพูดคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ที่คุณผู้ฟังจะสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตได้นะครับ
อืม
คุณผู้ฟังครับ ทางรายการมีหนังสือที่จะมอบให้คุณผู้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ รวมไปถึงหนังสือเล่มเล็กๆนะครับ ที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารัก และคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญา รวมไปถึงบทเรียนทางไปรษณีย์นะครับ ซึ่งเมื่อคุณผู้ฟังเรียนจบแล้ว เราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้นะครับ ใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ คุณปวิชยา คุณผู้ฟังคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพียงคุณผู้ฟังเขียนติดต่อเข้ามาหาเราค่ะ คุณปวิชยาคะ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อเรามาช่องทางไหนบ้างคะ
ครับอาจารย์ เพียงแค่คุณผู้ฟังนะครับ เขียนจดหมายและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจ เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือทางอีเมลก็ได้นะครับที่ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี หรือติดต่อมาได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ครับ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีช่องทางใหม่ก็คือ ไลน์ Official ค่ะ ที่ at Voice of Peace อย่าลืมพิมพ์ at นะคะ และตามด้วย Voice of Peace ค่ะ เพื่อที่คุณผู้ฟังจะได้รับข่าวสารใหม่ๆจากทางเสียงสันตินะคะ แล้วก็อย่าลืมแอดกันมามากๆเลยนะคะ คุณผู้ฟัง
ครับคุณผู้ฟังสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตนะครับบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบสี่นะครับที่ได้กล่าวไว้ว่าถ้อยคำแช่มชื่นเหมือนรวงผึ้งเป็นความหวานแก่วิญญาณจิตและเป็นอนามัยแก่ร่างกายนะครับสำหรับวันนี้ผมประวิชยาแดงเรือนและดอกเตอร์จริยาสอนมยุราพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับขอพระเจ้าอวยพระพรและสถิตอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ
ข้าจะวางใจในพระองค์ ในทุกๆปัญหาที่ข้ามี ข้าจะวางใจพระผู้เลี้ยงที่แสนดีเพราะข้ารู้พระองค์ทรงห่วงใย ข้าจะวางใจในพระองค์ ในทุกๆอย่างเท้าที่ข้าเดิน ข้าจะวางใจทุกเรื่องราวที่เผชิญเพราะพระองค์จะทรงนำข้าไป ข้าจะวางใจ ในทุกทุกวันข้าจะวางใจ ไม่ไหว หวั่นเพราะข้ามั่นใจ ในรักพระองค์เสมอ ข้าจะวางใจ ในทุกเวลา ข้าจะวางใจ ในคำสัญญา แม้จะเหนื่อยล้า ข้าขอวางใจพระองค์ ข้าจะวาง